สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับน้องมิตซูสายลุยอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเจอกันที่โครงการหมู่บ้านนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอารถรอขึ้นสไลด์นะคะ แล้วก็เอาไปส่งลูกค้าที่จังหวัดบึงกาฬนะคะคันนี้น้องตั้งใจแต่งให้หล่อที่สุดเท่าที่จะหล่อได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าตัวนี้เป็นรุ่นอะไรราคาเท่าไหร่ และแต่งอะไรไปบ้างไปค่ะ ค่ะคันนี้นะคะตัวนี้เป็นตัว Ultra Auto นะคะ ราคาอยู่ที่ 127,000 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำและลูกค้าตั้งใจแต่งชุด Y พร้อมยก 3 นิ้วใส่ล้อ 20 นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง มาเริ่มกันที่ชุด Y ก่อนเลยนะคะ ชุด Y ของเราเป็นชุดที่เต็มมากๆนะคะ เริ่มต้นจากตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นกระจังหน้าใหม่ของ Y นะคะ เป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีไฟสีแบบนี้ เดี๋ยวน้องจะเก็บภาพตอนเปิดไฟให้ดูอีกรอบหนึ่ง ตัวนี้เป็นไฟสีส้มนะคะ ซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาไฟสีส้มหรือไฟสีขาวนะคะ ตัวนี้มาดูที่สกู๊ปต่อเลยนะคะ สกู๊ปฝากระโปรงแบบดุดันดำแบบดำดำดำด้านแบบนี้นะคะ ก็ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะทำให้รถดูดุขึ้นนะคะ มาดูกันต่อที่จุดนี้นะคะ จุดนี้ก็จะเป็นครอบคิ้วตัว C ซึ่งน้องมีให้เลือกทั้งเป็นดำเงาและดำด้านเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้เลือกดำด้านเพราะเหตุผลให้มันดุให้มันเข้ากันกับตัวรถสีดำเลยนะคะ มาดูด้านล่างกันต่อนะคะ ตัวนี้นะคะไล่ไปเลยค่ะ ตัวนี้เป็นชุดสเกิร์ตหน้าของชุด Y นะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้มีสีดำด้านแต่ตัดกันกับสีแดง นะคะ สวยๆเลยแล้วมีช่อง สำหรับเซ็นเซอร์นะคะ เพื่อไม่ให้บังการทำงานของระบบของรถเรานะคะ เซ็นเซอร์ก็ใช้งานได้ปกติเลย มาต่อกันที่ด้านข้าง เรามาดู จุดเด่นของรถเราเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นล้อขอบ 20 ออฟลบ 24 นะคะ ตัวนี้ใส่คู่กันกับยาง 33 12.5 เป็นยางของ Rada MT นะคะ ดอกยางแบบนี้เลยนะคะ ดอกยาง MT รีดน้ำดีนะคะ แล้วคันนี้ถามว่าทำไมรถถึงดูสูงดูใหญ่ขนาดนี้นะคะ คันนี้ยกไปที่ 3 นิ้วนะคะ แล้วก็มีการปรับแต่งซุ้มนะคะ ตัวนี้เราต้องแจ้งลูกค้าไว้ก่อนเลยสำหรับใครที่อยากยกสูงๆแบบนี้ต้องรับทราบเรื่องการปรับแต่งซุ้มนะคะ ต้องรับให้ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่แต่งเวลาเราเลี้ยวนะคะ ติดแน่นอนค่ะ มาต่อกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ชุดแต่งเบื้องต้นนะคะ ก็จะมีกันสาดเบ้ามือนะคะ และฟิล์มของเราเป็นฟิล์มเซรามิกรับประกันให้ 10 ปีนะคะ แล้วก็ตัวนี้ลูกค้าติดเป็นฟิล์ม 80 สังเกตไหมคะว่ามันจะมืดไปทั้งคันเลย 80 รอบคันค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างนะคะ ตัวนี้บันไดข้างของเราก็จะเป็นบันไดติดรถมาเป็นสีนี้เลยนะคะ นะ อีกนิดนึงนะคะ คิ้วล้อตัวนี้นะคะ สังเกตเดี๋ยวให้ดูชัดๆนะคะ ว่าถ้าเราใส่คิ้วล้อแล้วนะคะ ล้อเราจะไม่ล้นมันจะพอดีกันเป๊ะๆเลยนะคะ สวยงามค่ะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้น้องติดตั้งให้เป็น roll bar ทรง A ของ Outlander นะคะ แล้วมีไฟ เบรกดวงที่ 3 ด้านหลังด้วยนะคะ เพราะจริงๆแล้วตัวนี้ถ้า เอาแบบไม่มีไฟก็ได้ แต่น้องอยากให้ลูกค้าแต่งให้สวยๆให้สุดไปเลยนะคะ ก็เลยจัดตัวนี้ให้เลยค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะมาต่อกันเลย ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสปอยเลอร์ตัวติดรถเลยนะคะ เราจะมีให้แบบนี้อยู่แล้ว และตัวนี้นะคะก็จะเป็น บัมเปอร์มิตซูบิชิตรงฝาท้ายแบบนี้นะคะ มีสีให้เลือก ถ้าสมมุติเราเอาสีดำเราก็จะเป็นแบบนี้จะไม่มีแผ่นอะคริลิกติดนะคะ แต่ถ้าเราจะเอาสีบรอนซ์เงินหรือสีแดงมันก็จะเป็นแผ่นอะคริลิกติดไว้อยู่ข้างในตัวหนังสือนะคะ สำหรับกันชนท้ายเรายังไม่ได้เปลี่ยนนะคะ เพราะมันยังไม่มีแบบที่ รองรับโซน่ากับเซ็นเซอร์ที่ทรงที่พอใจสำหรับลูกค้านะคะ ก็เลยเว้นไว้ก่อนเดี๋ยวลูกค้าไปติดตั้งเพิ่มในภายหลังนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นไงกันบ้างคะ หล่อมากบอกเลยแล้วก็สูงมากด้วยอะนี่ <laughs> เห็นไหมคะ น้องตัวเล็กหรือว่ารถสูง <laughs> คิดกันเองเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมาต่อกันตรงนี้ อันนี้น้องก็เพิ่มเติมให้นะคะลูกบางอย่างลูกค้าไม่ขอนะคะ แต่เซลล์อยากให้ ตัวนี้ก็ครอบฝาถังน้ำมัน เป็นตัวหนังสือไททันสีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกอย่างที่เป็น Y นะคะเขาจะมีตัวหนังสือเล็กๆ แบบนี้ ติดไว้ จะสังเกตได้เลยว่าเป็นชุดของเขานะคะ แล้วเดี๋ยวน้องจะพาไปชมภายในตัวรถกันค่ะ เชิญค่ะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถ4ประตูนะคะ ตัวนี้นะคะน้องแต่งให้แบบจัดหนักจัดเต็มมากๆนะคะ ถ้าใครได้ใช้มิตซูแล้วจะหลงรักมิตซูแบบไม่กล้าเปลี่ยนแบรนด์เลยทีเดียวนะคะ อันนี้พูดตาม การใช้งานของตัวเองนะคะ เพราะตัวเองก็เป็นคนที่ใช้รถมิตซูอยู่เช่นเดียวกันนะคะ แล้วสำหรับใครที่อยากได้รถ4ประตูอยากแต่งแบบนี้หรือแต่งแบบไหนนะคะล้อแม็กเรามีให้เลือกเป็นร้อยลายนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็อยากใส่ยางแบบไหนหรือยกเท่าไหร่ก็ปรึกษาน้องมาได้นะคะ เราสามารถยกได้แบบเปลี่ยนปีกนกเปลี่ยนใส่ โช้คเพิ่มเติมได้หมดนะคะ ก็คือทำให้ได้ทุกแบบนะคะ เรื่องนี้ไว้ใจน้องแต่งให้นะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่รับชมมาจนถึงจุดนี้นะคะ ยังไงน้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วคลิปต่อไปน้องจะไปส่งมอบที่ไหนเป็นรถรุ่นไหนจังหวัดอะไร รอชมกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ